สวัสดีครับ มาอีกแล้ว สปาร์เกอร์ภาค3พอดีมันติดลมอ่ะ ช่วงฟาร์มด้วยแหละช่วงนี้ ต่อไปจะเป็นไอ้บาตันมั้ง ใช่ต่อไปปั้นบาตันอยู่ช่วงนี้ เลวี่มัน การตัวละครไม่พอ ก็เลยมันยังไม่ปั้น หาน็อตอยู่ โอ้โห ตัวใหม่ด้วย ขอได้ไหมขอได้ไหม ลูกซองต้องใช้อ่ะ กูต้องใช้ลูกซอง ขอเกาะ เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนแย่ อ้าวตามหมดแล้วเหรอโถ่เอ้ย ว่าจะเป็นพระเอกสักหน่อย เอาเลย เอาอะไรก็เอา อยากได้ reload ไวมากเลยตอนนี้ น้องระเบิด เออที่หนึ่งเว้ย เปิดมาดี ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย เอ้ยฆ่าตัวเดียวก็ดี โอเค ดีกว่าฆ่าไม่ได้ ตัวใหม่ก็โกงนะ ตัวในนั่นน่ะ ใน Battle Pass น่ะ ยิงสายฟ้าปิ้วปิ้วปิ้วเลย skill มันอะ skill บล็อก skill อะโคตรโกงเลย skill บล็อก skill ยิงสายฟ้าปิ้วปิ้วปิ้วตายเลย ดับอนาถ เอาใครเอาเกาะไปเลย เห็นแล้ว เอา reload ไว้ก่อน เวลาวิ่งสวนเขาอะ มันช่วย เยอะเลยแหละ อย่างเงี้ย แล้วก็เอ้ย เนี่ยวิ่งยิงอย่างเงี้ย ช่วยเยอะเลย ฮิวก่อนแล้วกัน ก็ แล้วเพื่อนก็ไปตายโง่ เราวิ่งยิงเงี้ยเฮ้ยจะตาย ว้าย กินซะระเบิดเนี่ย ของฝากนักกอล์ฟ เจอ ไม่ทันขอโทษเพื่อน โอ้โหตาย <laughs> มาดีทรงมาดีเลยเมื่อกี้นี้ พลาดเองแหละ อยากช่วยเพื่อนไง คนดีเหลือเกิน ฆ่ากี่ตัว2ตัว คนดีเหลือเกินไงอยากช่วยเพื่อน คนดีเยอะไปก็ไม่ดีหนีก็ดีได้ก็หนี แต่ได้เพื่อนมาก็ดีนะเพื่อนช่วยดู ส่วนมากไม่เจอบอทหรอกรอยัล3-3อ่ะ กับ1-1เจอคนล้วนๆเลย เขาไม่ใช่ห้ามหมดระวังระเบิดหรอก ไม่เห็นอะไรโอ้โหนี่เอา2อันเลย อย่าแย่งครับขอ เอาเลยเอาไป ไม่เอาเหรอขอแล้วกัน ต้องกินต้องใช้สปาร์เกอร์อ่ะ คูณ2เอ้า บอทปะเนี่ย โอ้โหเจอทีมบอท โคตรแย่เลย โคตรเสียความรู้สึกเลยเจอทีมบอทเนี่ย โอ้โห โคตรแย่เลย เฮ้ยรถไฟมาหลบก่อน ตรงกลางไม่น่าเสี่ยงว่ะเอ้า ทำเสียเวลากูอีกแล้วถ้ารถไฟชนอีกทีนึงไม่ช่วยแล้วนะ กลัวคนเข้าหลัง มึงเดินรถไฟเข้าไปห่ามึงตายเลยกูปล่อยตายอย่างเดียว โอ้ที่หนึ่งซะงั้น โอ้โหเจอทีมบอทโคตรปวดหัวเลย ขอร้องอย่าเจอทีมบอทเยอะ เดินบนรถไฟไม่มีคนปกติเดินบนรถไฟหรอก ไม่มีแคนกลัวบอท ชื่อแต่ละคน ขอร้องอย่าบอทเยอะ ลาไปต้องใช้มองไกลเนี่ยปกติอ่ะต้องใช้แหละเพราะสแกนไกลขึ้น skill มันช่วยไง พยาบาลมันสำรองเลย เฮ้ย ไปกับเพื่อนดีกว่า กระสุน10 นัดก็เหลือเฟือแล้ว คอยแปลกนัดแล้วกัน ไม่เบิ้ลอีก เฮ้ยเกาะ กันระเบิดกันอะไรได้เยอะ ไปหาเพื่อนแล้ว เพื่อนรอด้วย โอ้ตายแล้วเพื่อน อะไรอย่ายิงเพื่อน เอ้า อะไรวะ ชนะรัวๆเลย โหไม่ได้อีก ไปสปาร์เกอร์ part 3 part 3เนอหมดแล้ว ตะกูตะกาบหมดแล้วพูดตะกูตะกาบหมดแล้วเนี่ย อือฮึ โอเค เฮ้ยไม่มีของวะ เอ้าเข้าไม่ได้อีก เอ้าไม่มีของจริงดิ โอ้ตายแล้ว ต้องสักซีนหนึ่งอ่ะ ต้องซีนสักชุดหนึ่งอ่ะ สำรองไว้2 ชุด หาเลย รูป magazine เฮ้ยเพื่อนไม่อยู่อ่ะไม่เสี่ยงดีกว่า ไปกับเพื่อนดีกว่า เกาะไม่มีเหรอ ชิบไก่แล้ว เฮ้ย ขอเกาะก่อนแล้วกันทำอะไรทำไป จะวิ่งยิงละ ปังปัง ปัง เอ้าโหดับเลย เหลือตัวเดียวด้วยโห กะว่าใส่ มันชุบเพื่อนแล้วยิงเลย ยิงแรงมากเลย ดับอนาถเมื่อกี้นี้ ยิงแรง sniper ยิงแรงมากเลยตัวนี้ โกงสุดแล้วมั้ง แต่มีโกงกว่านี้อยู่ ชาร์จนานๆแล้วยิงอ่ะโอ้โหต้นโบมั้งชื่อโบแหละ แอนนี่แอนเจิลชื่อแต่ละตัว แอนเจิลตรงไหนวะ สีผมมันสีปีกเหรอเขาเรียกแอนเจิล ระเบิดไหม เออมุดเข้าไป เอ้ย กระสุนไม่มี ชุบเองเดี๋ยวชุบเองดูไว้ ดูเดินวนเลย โอ้โหทางตัน ไปไหนไม่ได้ดิ เฮ้ย ตายกี่ตัวเมื่อกี้นี้โอเค โอ้โหได้ยากเหลือเกิน ดูได้เที่ยวไหนแล้ว ที่หนึ่ง อีก5 ตาก็พอแล้ว เดี๋ยวไปเล่นนอกรอบดีกว่าไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่อัดเล่น ตัวต่อไปก็บาตันมั้ง บาตันกำลังปั้นอยู่ ซูพีมแล้ว เดี๋ยวจะอัพ skill กับอัพของ ของยังไม่อัพเลย เก็บพยาบาลก่อนคนอื่นเก็บกระสุนก่อนเราเก็บพยาบาลก่อน ของเยอะเนี่ย อ๋อนี่เยอะเพียบเลย อยากได้ magazine มากเลย เฮ้ยอันตรายวะแปลกๆอะไปกับเพื่อนดีกว่า เพื่อนมีก่อไหมเอ้ยไม่ใช่มี magazine ไหมเพื่อน ต้องสองตัวเข้า ตัวเดียวเข้าไม่ได้ อ๋อ ตกใจหมด มีเพื่อนไหมไม่มี ไป อีกสองตัว ไหนเอ่ยขอหลบแล้วกัน เฮ้ย หลบคนละฝั่งดิ อยู่แถวนี้แน่เลย ที่หนึ่ง ชนะ18ตาติด ทำได้ถ้าโหมดวางระเบิดอะโหมด33ทำไม่ได้ ยาก โหมดวางระเบิดสมมติเจอบอทยังไงบอทมันก็สเต็ปเดียวอะ33ยากเจอแต่คนล้วน เก่งด้วยยิ่งเจอไอตัววิ่งไวๆนะโอ้โหปานลิง แต่ก่อนลาเวนวิ่งไวเดี๋ยวนี้โดนปรับลดไงมันโกง ทุกวันนี้ก็อ่อนโดน nerf จนอ่อนแล้วลาเวน รักแค่ไหนก็ช่างอ่ะโอ้เก็บของโคตรไวเลย จะรักแค่ไหนก็ช่างลาเวน เสียดาย เจอใครไหม วิ่งมาอย่างงี้ต้องมีเพื่อน เอ้ยตาย ยิง คนหนึ่งคนหนึ่งหันหลัง ตายหมดแล้วชุบเอ้าโหโดนลอยหลัง <laughs> โคตรแสบเลย มงกุฎ2,500แล้ว คิดดูจากเท่าไหร่นะ1,800ฟาร์มยากนะมงกุฎไอ้ถ้วยอะฟาร์มยากถ้วยจากถ้วย1,500มั้ง1,500 1,800เนี่ยเล่นวันแรก ขึ้นมา2,500ฟาร์มยากนะ ถ้วย ไอ้ระดับไม่ยากหรอกขยันเล่นก็ขึ้นแล้ว ระดับลีกอะ โอเคสตาร์เกอร์ก็เก่งอยู่ เนาะกระสุนไม่มีอีกแล้ว <coughs> โอ้ย ขอแล้วกัน ขอร้องอย่าแย่งกระสุนไม่มี ต้องสำรองไว้2ชุด ของ magazine จะดีมาก วิ่งยิง เจอแล้ว เอ้ย เอ้ยไม่ตายเหรอ โอ้ลืมไป มีกระสุนอยู่แค่4นัด แล้วก็ใช้ไปหมดแล้ว โคตรแย่เลยลืมคำนวณกระสุน อีก3ตาพอ ที่หลังคนมีกระสุนไว้ ลืมไง ลูกกระสุนมีเยอะ มันไม่ตายยิงแปลกๆเมื่อกี้นี่ยิงรถนิดเดียวเองปกติยิงปั้งปั้งตายแล้ว2 นัดน่ะ ลูกซองแฝด แฝดดัดแปลงด้วยนะ โอ้โหเพียบเลย เอออย่าแย่งเกาะขอร้อง ขอสำรองไว้เยอะแล้วกันไม่ไหว เกือบแย่ เป็นแมกกาซีนนี่แหละวิ่งยิง เอาละ มีวิ่งวนแน่ๆไม่ ตามเพื่อนดีกว่า ตามแท้งเราก็แท้งแหละลูกซองอ่ะ เอ๊ะขอแล้วกันโอ้โหโดนแย่ง วางระเบิดทิ้งเลย ชุบเลยเดี๋ยวดูให้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ระวังนะ เอาหลังเข้าอีก เอ้ยชุบได้ไหม เด็กคนหนึ่งอะ คนหนึ่งอะ เฮ้ย เอาเลยดึงหนึ่งเลย ต้องชุบหลอกหนึ่งไปเลยเออชนะแล้ว สดๆไปเลย1-1อ่ะ จะแสนละ มงกุฎ อีกรอบนึงก็ครบอีกถ้วยก็ครบแล้ว ตะกุกตะกากอยู่นี่แหละโอ้ยเมื่อไหร่จะชินเนี่ย ถ้าเป็นเดือนมั้งกว่าจะพูดคล่อง ตะกุกตะกากมานานแล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้คุยกับใครมั้งทำแต่งาน เลี้ยงแต่วัว คอมไม่ซื้อนะซื้อวัวแทน ซื้อคอมมาอัดดีๆก็แล้ว แต่วัวดีกว่า มีเงินค่อยซื้อที่หลัง เลี้ยงก็ได้ปีกว่าแล้ววัว เพื่อนอยากได้แมกกาซีนอ่ะขอได้ไหม โอ้โห มันเดินกระตุกโอ้โหเพียบเลย ทำไมมันกระสุนมันเยอะจัง เยอะแปลกๆลดเลยไปกินถ้วย 6:20เล่นสปาร์เกอร์เพราะไอ้ฟาร์มของอะไรอะ ฟาร์ม point มันช่วยไงเอ้ยเดี๋ยวขอได้ไหม magazine อะขอเถอะขอร้องโอ้โหเก็บไว้เหลือเกิน สำรองไว้เยอะๆหน่อย ตามไปนั่นดีกว่า เฮ้ยเจอละ เจอคน ระเบิดไปกิน ดาบ นี่ก่อน ไม่ไหวอ่ะ เอาสิโอ้โหไม่ตาย ถึกเหลือเกิน ทำอะไรไม่ได้ โอ้ย ขอ ตาท้ายแล้ว ไม่ตายไง โอ้โหมีเกาะมีอะไรครบเลย บาตันเรายังไม่อัพไกลขนาดนั้นต้องหาถ่านก่อนขาดถ่าน เออไปเก็บข้างหน้า ระเบิดก็ต้องระเบิดก็แรงแหละ ได้เพิ่ม damage มากกว่า โอ้ น่าเอาอะ ต้องเสี่ยง อ๋อ โหเกือบตาย ใครเนี่ย ใครเนี่ย อ๋อใครยิงกินนี่ เออทำอะไรทำไปก่อน โอ้โห ระวังหลังนะจ๊ะเอา มาเยอะเหลือเกิน โอ้มันแถวนี้มันเยอะวะ เดี๋ยวเยอะแปลกๆตายแล้วแหละเราตายแล้ว สวนมาอย่างนี้ตาย100% เออจบซะที่สอง โอ้โห ถ้าลงในป่าเมื่อกี้ก็แล้ว ขออีกทีตาท้ายจริงๆแล้ว ผมในป่าก็แล้วเมื่อกี้นี้ ไม่น่าเลยเซ็งเลย แย่งเกาะอีกเออเอาไป เกาะเนี่ยเกาะเนี่ยไป แรงมันกระซินอีก ข้างหน้ามีคนแน่นอนอะไปเลย ขอก่อนแล้วกัน เข้าไปกลางเลยกลัวเลยเหรอ เดินสวนสนามเลย ของเยอะแถวนี้เอ้ยของไปไหนหมดนะ กระสุนมาเยอะๆกระสุนเยอะๆพยาบาลด้วย ใช้ไม่เยอะหรอกไม่เกิน15นัดหรอก ระเบิดไหม โอ้โหยิงไม่เข้า เอ้ยโอ้โหหลังหน้ามาหมดเลยพอ ไป เจอกัน part หน้าเลยบาย